เย็ดโด
รถอินโดอะสภาพประมาณเนี้ยมันจะวิ่งเท่าไหร่เนาะคราวนี้เป็นสเต็ปเครื่องห้าสี่ชักเดิมครับ
เย็ดโดโคตรโดดอ่ะอินโดทุกคน นั่งขับก็ร้อยยี่อยู่ โอ้ลอยลอย หมอไม่เม็ดหมวกใหญ่
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พบผมดร๊ากอาย Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเอาเจ้านี่ไป test ไว้ทุกคนนี่วัยรุ่นอินโดคือ คือวันนี้คือเราทำการประกอบชุดสีแล้วปะแล้วก็เหลือติดสติกเกอร์แต่ว่าเราจะไป test ความเร็วก่อนทุกคนเออมาดูกันว่ารถอินโดอะสภาพประมาณเนี้ยมันจะวิ่งเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูสเตอร์ก่อนไหม คราวนี้เป็นสเต็ปเครื่องห้าสี่ชักเดิมครับแล้วก็กล่องเดิมเป็นกล่องของร้อยสิบตัว เอส สี่ นะเราเอามาแปลงดูไหม มาดูนี่เราใส่ประมาณนี้ แปลงจากกล่องเดิม เอส ห้า กลายเป็นกล่อง เอส สี่ นะครับ ก็ใส่ปลั๊กพ่วงประมาณนี้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับสเต็ปเครื่องห้าสี่ แล้วก็สเตอร์สิบสี่ ยี่เอ้ยสามสองเออ โอเคประมาณนี้แหละเพราะว่ามันยางมันใหญ่นะทุกคนแล้วก็เป็นล้อแม็กด้วย ไปเดี๋ยวว่าไปที่กล้องดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไปดูกันว่าหน้าไมค์จะวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็ G กับโปจะวิ่งได้เท่าไหร่จะตัดหรือเปล่า สามสองมันก็ใหญ่อยู่นะเราก็น้ำหนักประมาณหกสิบ หกสิบหก หกสิบเอ้ยหกสิบสองเออโอเค โอเคครับเดี๋ยวว่าไปที่กล้องดีกว่าเอ้ยฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวนะเอากุญแจรถกัน แล้วก็เป็นท่อเจมนะครับท่อเจมเลสซิ่งตัวนี้ตัวนี้จะเป็นท่อผ่าเปิด ใช่เป็นท่อแป๊บล้วนนะครับเราก็จะหาเปลี่ยนอยู่ถ้าใครแบบอยากสปอนท่อก็ได้นะ ท่อหมกแล้วขี่ง่าย โอ้ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวว่าพี่กล้องดีกว่าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่กล้อง GoPro นะครับนี่สภาพทรงก็ประมาณนี้ อ่าโช้คหลังนะครับน่าจะเป็นสามสองศูนย์นะครับโช้คหน้าก็โหลดลงนิดหน่อยประมาณนี้ ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมนะครับนี่ ประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าเบิกใหม่เพราะว่ามันจะได้นิ่งเนาะ ใช่ก็โอเคเป็นท่อลั่นๆเลย กล่องยังไม่จูนนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกโตแล้วก็แบบ เอ่อสับกล่อง เอส สี่ มาใส่ด้วยเนาะ มันก็จะยังไม่เนียนเท่าไหร่แต่ก็ขี่ได้อยู่
เยดโดโคตรโดดอ่ะอินโดทุกคน สเตอร์สามสองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ทางบ้านนู้นดีกว่า แต่ว่ายังไม่มีเบรกหลังนะยังแบบฝึกไหลไม่ได้ไงเออ ก็ไม่ควรยกล้อนะครับมันอันตรายด้วย โอ้นั่งขับแบบชิลมากอ่ะ โอ้ร้อยสิบละนั่งขับนะเนี่ย โอ้นั่งขับร้อยยี่ รถอินโด ส่วนถ้าใครแบบอยากรู้รายละเอียดสเต็ปเครื่องด้านในนะครับว่าผมใส่ของอะไรบ้างเดี๋ยวถ้ามันแรงนะเดี๋ยวผมจะรีวิวแนะนำดีกว่าอ่าดูคลิปนี้ไปก่อนเผื่อไม่แรงไงรีวิวไปก็ ก็ไม่เป็นตัวอย่างที่แบบแรงเนาะเอออาจจะไม่แรงก็ได้ เพิ่งทำเสร็จนะเครื่องก็เพิ่งขี่ไป run run แรกตอนที่ยังไม่ใส่พวกชุดสีเนาะเอาไปไล่ดูว่ามันวิ่งได้ไหมก็ถือว่าวิ่งได้ก็เลยเอามาประกอบชุดสีแล้วก็วิ่งดูอีกทีนะเพราะมันจะต่างกันนะเวลาใส่ชุดสีแล้วก็ไม่ใส่อ่ะ มันเป็นเอ่อลู่ลมเนาะ ใช่ แต่หน้ามันยังต่ำอยู่นะทุกคนเพราะว่าผมโหลดลงนิดนึงแล้วก็ เซ็ตน้ำมันเพิ่มให้มันแข็งแบบจะได้แบบไม่กึกๆอ่ะ เวลานั่งมันก็จะยุบลงมันก็เป็นอีกทรงเนาะแต่อันนี้ก็แบบทำให้มันแข็งไปเลยแล้วก็แข็งนิดนึงนะใส่ประมาณฝาหนึ่งนี่แหละ ให้มันอยู่ทรง ไม่ยุบไม่เด้งเวลาตั้งรถอ่ะ โอเคไปดูกันว่ารถอินโดจะแรงหรือเปล่า อาจจะต้นไม่ค่อยตึงเหมือนรถเชงแต่ว่าท้ายอาจจะลึกนะเพราะว่ามันยางก็โตเนาะรอบหมุนมันก็จะเยอะขึ้นแต่ว่ารอบต้นมันก็จะหายหน่อยแต่ว่ายกล้อโคตรเดือดเลยเมื่อกี้เออ ไป ไป test เส้นตรงๆนะครับนอกหมู่บ้านดีกว่าเพราะว่าในหมู่บ้านมัน มีหมามีคนเยอะเนาะเนี่ย อันตรายด้วย เรือนใหม่เป็นตัว สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เป็นตัว แอล อี ดี ไม่วัดที่ ล้อหน้านะครับเป็นล้อหน้าอินโดเทน่า สามกาด ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับมาดูกันว่าจะวิ่งได้กี่จี หน้าไม่จะได้เท่าไหร่ จะตัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลากตั้งแต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามตัดเลยนะ จะได้แบบต่อรอบไปเนาะเพราะว่ามันยางใหญ่ด้วย ไม่รู้ว่าแถวโซนไหนหนาวแล้วบ้างก็ไม่รู้นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด ธันวา เราน่าจะได้ไปเล่นทับเบิกนะครับไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนไปไปเล่นกับนักชิวก็ถ้าใครอยากให้ไปก็คอมเมนต์มานะเพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะไปดูหมอก อ่าโอเคเส้นนี้แหละที่เราจะเทส อ๋อไม่มีคู่เชงนะ <laughs> ไม่มีเด็กแว้นผ่านมาเลยทางเนี้ย โอเค ออกเล่นเมื่อกี้ โอ้ลอยลอย เกียร์สามตัดที่ร้อยนะครับ หมอบไม่มิดหมวกใหญ่ โอ้ได้ที่ร้อย ร้อยสองร้อยสาม ถือว่าตัดรัวอยู่นะเต้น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 รอเต้นเต้นเต้นถือว่าลงได้อีกฟันหนึ่ง แต่ให้ลงเยอะกว่านี้ไม่น่าดีนะเพราะว่ามันเป็นรถล้อใหญ่ โอเคเดี๋ยวไปดูนั่งขับดีกว่ามันจะตัดหรือเปล่า ยาวไป โอ้นั่งขับก็ชิวๆนะ นั่งขับก็ร้อยยี่ อันนี้ลงโนนไม่นับนะครับเพราะว่า มันเอ่อไปใช้งานจริงไม่ได้นะขี่ลงเอ่อโนนประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครคิดว่ามันพอดีก็ ใช้งานถือว่าโอเคนะเท่านี้ แต่ถ้าคิดว่ามันเอาไปหมอบแล้วไม่สุดเออลงอีกฟันได้ผมว่า มันน่าจะไหลไปประมาณ ร้อยสามน่าจะมีนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ร้อยร้อย ไม่ใช่ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสองนะเมื่อกี้น่าจะร้อยสาม เฮ้ยไม่ใช่ ร้อยยี่สิบห้าแหละ เออถูกแล้ว ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกประมาณเนี้ยเมื่อกี้หน้าใหม่ แต่จีน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่วะร้อยสิบ ร้อยสิบกว่ามั้งไม่รู้อะ ต้องดูอีกทีนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละเพราะว่าจีน่าจะขึ้นอะเพราะว่าผมเพิ่งจัด GoPro มาใหม่ที่แรกผมจัดสิบสองไว้ทุกคนภาพสวยมากแต่ว่า มันไม่มี จี พี เอส ดิเออใครจะจัดก็ดูด้วยนะครับ สายเล่นรถเนาะ ฝากกันด้วยผมก็เลยแบบจัดทั้งสิบสองแล้วก็สิบเอ็ดมาเลย <laughs> เพราะว่าผมชอบขึ้น จี พี เอส ไงเวลาแบบทำรถอะไรมาผมก็อยาก ดู G เนาะจะได้แบบไม่เช็คว่าความแรงเท่าไหร่ บางคนหน้าไม้มันก็ไม่เท่ากันนะ ล้อเล็กล้อใหญ่นะ ไม่รู้อะ เออไม่เกี่ยวหรอกมั้ง ล้อใหญ่มันก็จะหมุนช้าหน่อยล้อเล็กมันก็จะเร็วเนาะ ไป ก็ประมาณนี้ทุกคนเออ ถ้าใครจะทำอินโดนะครับบอกเลยว่าขี่สนุกนิ่มไม่กระด้าง ตูดไม่ชา แต่ว่าชาที่เท้าแทน <laughs> หยอกหยอกหยอกมันก็รอบสูงๆก็สั่นเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าสั่นไม่แรงนะเมื่อกี้ถือว่าถือว่าวิ่งได้อะเออรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคลงสเตอร์ได้สามเอ็ด น่าจะพอดีเดี๋ยวเราจะไป ร้านช่างโจนะครับ เอาน้ำมัน ไอไปทำไอไปเซ็ต เอาไป ทำโช้คอะไปเซ็ตโช้คหน้าของไอ้บังลมใช่ เป็นน้ำมันหนืด สั่งมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้เอามาทำเมื่อกี้ช่างโทรมาก็เลยเอามาให้ช่าง โอเค แต่ว่ารถที่ร้านก็จอดประมาณสามคันนะทุกคนไปดูกันว่ามีรถอะไรบ้าง พอดีเอามาทำใหม่ไงบักเงินก็ทำบังลมก็ทำแล้วก็ chopper chopper คันใหม่ก็เอามาทำเครื่องเพราะว่าเพิ่งจัดสภาพมาแต่ยังไม่ได้ทำเครื่องเนาะ ใช่ก็เลยเอามาทำที่ร้านช่างโจสามแยก ร้านประจำ ที่ทำรถ ตั้งแต่แรกๆเลย ถึงแล้ว นี่กำลังเตรียมเลย โอเคครับไปละจุ๊บๆ